All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันส์มิดใหม่ Infinix X Life
วันนี้เรามาอยู่ที่ ARB จังหวัดระยองกันนะคะ วันนี้ค่ะเขามีสินค้าใหม่ก็คือตัวโช้คที่เขาบอกว่ามีกระบอกสูบที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เผลอๆว่าจะใหญ่ที่สุดในตลาดเลย ตอนนี้อยู่กับคุณชัวค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะมาดูค่ะว่าโช้คของ ARB ที่ว่าเนี่ยกระบอกสูบใหญ่หรือว่าอาจจะใหญ่ในที่ตลาดเลยเนี่ย อันนี้คือเป็นประมาณนั้นเลยปะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ARB ค่ะ เรามีโช้คอัพรุ่นใหม่นะคะ โช้คอัพ Old Man Emu เอ็ม ที หกสิบสี่
Old Man Emu
ค่ะ เอ็ม ที หกสิบสี่
อาร์ เอ็ม ที หกสิบสี่ นะคะ
เอ็ม ที ก็คือย่อมาจาก monotube ส่วน
อ่า
หกสิบสี่ เนี่ยย่อมาจากขนาดกระบอกลูกสูบของเราที่เราบอกว่าใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้เลย
ใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้นะคะ
ใช่เราก็จะมีการยกนำเทคโนโลยีในเรื่องของ material ค่ะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานที่เราได้มีทำในตัวโช้ค
อืม โอ้
บี พี ห้าสิบเอ็ด ของเราค่ะ
อ๋อตัวบนนะคะ
ยกมาใส่ในตัว เอ็ม ที หกสิบสี่ นี้เลยด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ตัวอลูมิเนียมตัวนี้สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า
อืม
โช้คที่ทำจากเหล็กทั่วไปถึง สิบห้า เท่าเลยค่ะสำหรับกระบอกสูบของเรานะคะ ใหญ่ตอนนี้ หกสิบสี่ มิล
อืม
ก็จะช่วยในเรื่องของการบรรจุน้ำมันที่มากขึ้นค่ะ ช่วยให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่มากยิ่งขึ้น
สำหรับรถคันนี้เนี่ยก็คือติดตั้งตัวโช้คที่ว่าแล้วนะคะ ก็คือตัวโช้คใหม่ของ
ใช่ค่ะ
ARB นั่นเองนะคะ แล้วเห็นว่าราคาเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะสำหรับโช้คตัวใหม่ เอ็ม ที หกสิบสี่ ของเราเนี้ยค่ะสำหรับรุ่น Revo นะคะก็เป็นรุ่นแรกที่เราปล่อยออกมาตอนนี้ค่ะก็หนึ่งชุดค่ะประกอบไปด้วยโช้คสี่ต้นนะคะแล้วก็สปริงหน้าค่ะราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาท
ใช่
สี่ต้นเลยนะ
ใช่แต่ได้ material เดียวกับ บี พี ห้าสิบเอ็ด เลยนะคะ
อุ้ยคุณผู้ชมคุ้มมาก
เนี่ยค่ะคุณจูน อันนี้ก็จะเป็นตัวโช้ค
ค่ะ
เอ็ม ที หกสิบสี่ ที่ชัวได้พูดไปเมื่อกี้
อ่า
จากตัวที่พูดไปนะคะก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของสปริงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสปริงเพียงแค่หนึ่งเบอร์ แต่ว่าสามารถรองรับได้ทุกสไตล์การแต่งรถของลูกค้าเลย
อ่า
ไม่ว่าลูกค้าจะมาตอนแรกเริ่มต้นจากไม่มีกันชนหน้าไม่มีอุปกรณ์เสริมใดๆมาเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวเนี่ยในอนาคตถ้าลูกค้ามีแผนที่จะติดกันชนหน้าหรือว่าอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยค่ะสปริงตัวนี้ตัวเดิมที่ลูกค้าซื้อไปตอนต้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถปรับฐานรองสปริงเพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักของรถเลยก็คือซื้อครั้งเดียวเนี่ยสามารถรองรับรถไปได้อีกนานๆ
ใช่แล้วมันก็สวยมากๆด้วย
จริงๆ แล้วสำหรับโช้คอัพของเราอะค่ะเป็นโช้ค performance อาจจะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการ performance ที่มากขึ้นกว่าการขับขี่ในส่วนของโช้คเดิมติดรถ
อ่า ค่ะ
ค่ะก็ในส่วน เอ็ม ที หกสิบสี่ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกกลุ่มเลย เรียกได้ว่าไม่ว่าลูกค้าจะขับรถทั้ง
อืม
on road หรือว่า off road ออกไปทริป adventure ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็เหมาะกับโช้คตัวนี้ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโช้คเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่กำลังถึงเวลาใกล้จะเปลี่ยนโช้คแล้วอยากมีโช้คดีๆโช้คสวยๆนะคะก็สามารถมาเลือกเปลี่ยนกับ ARB ได้ราคาดีมาก หกหมื่นห้าพัน เองได้สี่ต้นเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีของใหม่ๆอีกนะคะที่คุณชัวร์อยากจะแนะนำเรามากๆเลยนะคะใครที่เป็นสาวก ARB มีอะไรในคันนี้บ้างที่อยากจะแนะนำคะ
ก็สำหรับ Full Set ARB นะคะคันนี้
อ่า
Hilux Revo ค่ะก็จะมีตั้งแต่ตัวกันชนหน้านะคะที่มาพร้อมกับเสาตัวนี้นะคะตรงกลางที่มีไฟ
ค่ะ อืม
แอล อี ดีด้วย
อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี ทรงกลมนะคะคุณผู้ชม
ใช่ก็ช่วยในเรื่องของเอ่อทัศนวิสัยในการขับขี่
ไฟส่องสว่างได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะคะเกิดไปท่องเที่ยวเห็นสัตว์อยู่ไกลๆก็จะได้หลบน้องทันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ามีอะไรอีกคะ
ในส่วนของด้านข้างนะคะก็จะมีตัวบันไดข้างเออาร์บี
อ่าตัวบันไดข้าง
ตัวนี้ นอกจากตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการช่วยเราขึ้นลงจากรถตัวนี้ค่ะในเวลาขับขี่ค่ะสามารถช่วยในเรื่องของป้องกันเวลามีอะไรมาชนรถหรือรถไปชนอะไรใช่
อ่า ค่ะ เพราะโดนบันไดก็คือเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวรถ
ขยับมาด้านท้ายนะคะเราก็จะมีตัวนี้ค่ะที่เป็นกันชนท้าย ARB ค่ะ
อ่าค่ะไอตัวนี้ก็คือคุณสมบัติคล้ายๆกันก็คือเป็นเกราะ
ใช่
ป้องกันตัวรถนะคะเวลาแบบมีอะไรที่จะมาพุ่งชนเราก็จะมีตัวนี้เนี่ยคอยป้องกันนะคะตัวรถไม่ให้มันบุบหรืออาจจะเจอขีดข่วนอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจาก ARB นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นเรียกว่า
ค่ะ
ARB Bed Rack
อ่า
ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่เลยเหมาะกับสาย camping adventure ออกทริปยาวๆเราสามารถติดของ camping ติด bed rack หรือว่าเอ่ออาจจะเก็บกล่องสัมภาระไว้ตรงนี้สามารถดีไซน์ได้แล้วแต่การใช้งานเลย
อ่า วางจักรยานได้กี่คันคะเนี่ย
ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าซื้อ rack จักรยานมาติดเพิ่มก็สามารถวางจักรยานได้สองคันเต็มที่สบายๆ
อ่าสองคันนะคะ ก็สามารถวางบนนี้ได้เลยนะคะก็เป็นพื้นที่ให้เราได้วางของไว้สำหรับแคมปิ้งนะนะคะ
แล้วก็จะมีพวกอาจจะเป็นกล่องหรือว่าเป็นที่จับตัวเทรดโปรอย่างเงี้ยค่ะเป็น accessory เสริมให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อใช้งานได้ตามความต้องการเลยค่ะ
อ่า ค่ะอันนี้มันมีความแข็งแรงอู้แข็งมาก
ใช่แข็งมาก
โอ้แข็งมากเลยนะคะ
ก็นอกจาก Revo ตัวนี้นะคะชัวร์ก็ยังมีอุปกรณ์ accessory แต่งรถอีกรุ่นหนึ่งมาให้คุณจูนดูด้วยวันนี้
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะคุณจูน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ตกแต่ง
ค่ะ
full set นะคะของ
อ่า
Ford Everest Next Gen ตอนนี้ของ ARB ค่ะ
ค่ะ สวยมาก
อย่างตัวแรกตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกันชนค่ะ ตัวกันชน Summit Mark ทู เป็นกันชนรุ่นใหม่ล่าสุดของเราตัวนี้ก็ดีไซน์มาตรงรุ่นเฉพาะสำหรับ
อืม
Ford Everest Next Gen ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นบันไดข้าง side rail ที่เรา
ค่ะ
ก็ออกแบบมาสั่งทำสีพิเศษให้เข้ากับตัวรถค่ะ
อา
ก็ออกแบบมาเพื่อรับกับกันชนหน้าเสริมความปลอดภัยความแข็งแรงของตัวรถเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
อีกหนึ่งไฮไลท์ของรถคันนี้เช่นกันค่ะ ตัวนี้เราติดตั้งโช้คใหม่ล่าสุดของเราค่ะเช่นกันแต่เป็นในลายของ
ค่ะ
บี พี ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็น บี พี ห้าสิบเอ็ด สำหรับ Ford Everest Next Gen ค่ะ ไฟหน้าตัวใหม่ล่าสุดของ เออาร์
อา
บี
อันนี้เลยตัวเหลี่ยมๆหน่อยนะ มัน
ค่ะ ก็จะเป็นตัว ARB ไอ
ค่ะ
คิว Light ค่ะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่ล่าสุดเรียกได้ว่าเท่แล้วแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดตอนนี้ในตลาดเลย สามารถควบคุมผ่านมือถือ
เลย
Mobile Application ได้ด้วย
อา ยิ่งทันสมัยไปอีกนะคะ
สำหรับรถที่ไปออกทริปออฟโรดค่ะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวกันแคร้ง
อา
กันแคร้งและตัวชุดลากจูงของเราตรงนี้ค่ะ
อา
ก็จะเป็นตัวกันแคร้งเหล็กค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ชุดลากจูง ARB
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ ARB ทุกชิ้นทุกรุ่น สามารถนะคะติดตามนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากช่องทางไหนบ้างนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ของ ARB นะคะ ตอนนี้ก็สามารถเออสอบถามเข้ามาในแฟนเพจ Facebook นะคะ ARB โฟร์ บาย โฟร์ Thailand ได้เลยค่ะ
อืมค่ะ
หรือว่าติดต่อ dealer ของ ARB ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยชุดตกแต่งเนี่ยถือว่าช่วยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นแฟชั่นด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันสามารถเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่ชื่นชอบเนี่ยได้แบบเลือกสรรกันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ารูปแบบเขาแบบเออดีถูกใจแล้วก็เป็นอะไรที่มันดูเท่ดูเหมาะสมกับรถของเขา
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้รถคันนั้นน่ะนอกจากปลอดภัยแล้ว ก็ยังสวยงามขึ้นอีกด้วยนะคะสำหรับ ARB นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณชัวร์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ